ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียผู้ให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นอะเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ถ้าจะกดไลค์ให้กับนักร้องลูกทุ่งสาวสวยน่ารักเสียงดี แถมมีเสน่ห์สุดๆ วินาทีนี้ก็ต้องกระหน่ำกดให้กับผู้หญิงที่ชื่อเปาวลีพรพิมลคนนี้นี่แหละค่ะ สาวสุพรรณผู้มีความฝันและความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กหรือใหญ่เธอก็คว้าไมค์ประชันลูกคอมาแล้วนับไม่ถ้วนด้วยน้ำเสียงที่เป็นลูกทุ่งแท้บวกกับลีลาท่าทางในการโชว์
ตี 5ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนว่าเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก
เธอจึงมักได้รับคำชมจากคณะกรรมการอยู่เสมอและเส้นทางการเป็นนักร้องอาชีพอย่างเต็มตัวของสาวเปาก็เริ่มขึ้น
กระซีกระซิกหน้าก็ยังเสียใจ อยากเป็นคน
เมื่อเธอเข้าร่วมประกวดร้องเพลงในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครั้งที่
ไม่ได้อยากเป็นชู้
1 และได้รับรางวัล Champ of the Year ปี
ไม้ สอยสายตาความรัก
2553 มาครองแบบสวยๆและด้วยรูปลักษณ์หน้าตา รวมทั้งน้ำเสียงที่บังเอิญเป็นละม้ายคล้ายราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ทำให้เธอได้มีโอกาสสวมบทบาทอันทรงคุณค่า กับงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกพุ่มพวง และนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงที่ชื่อเปาวลีเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
พึ่งพกพิน บินลอยลิ่วเคว เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน
ค่ะ
ของการทำงาน
ค่ะ
ของเป่าจนถึงวันนี้รู้สึกไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ยังคล้ายๆแบบว่าการทำงานก็ทำงานเรื่อยๆค่ะคือช่วงนี้ก็คือยังมีแบบว่างานทุกๆวันอยู่ค่ะก็รู้สึกดีที่มีงานเยอะๆวันหนึ่งอาจจะมีหลายงานบ้างอะไรบ้างแต่ก็ได้กำลังใจจาก ครอบครัวได้กำลังใจจากพี่ๆแล้วก็แฟนๆค่ะทำให้ว่าทุกๆวันมันมีความสุขกับการทำงานค่ะอาชีพที่เป็นนักร้องคือเราขายเสียงเราต้องแบบว่าเหมือนไงอะเรามัน มันถนัดทางด้านร้องเพลงอยู่แล้วค่ะก็เลยง่ายหน่อยแล้วก็ มันดูแบบว่ามันดูมีความสุขเวลาอยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ต้อง เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีกเยอะเลยเพราะว่ามันใหม่สำหรับหนูมากนะคะก็ค่อนข้างแตกต่างกันด้านเทคนิคแล้วก็การเนี่ยค่ะการทำงานอะไรเงี้ยค่ะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลงพี่จางพี่สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา
ความสำเร็จของภาพยนตร์รวมทั้งเพลงประกอบส่งผลให้เปาวลีมีงานโชว์ตัวไม่เคยขาดต่อมาต้นสังกัดแกรมมี่โกลด์ก็ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวออกมาต่อยอดความดังที่ฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจซะจริงๆเลยค่ะ
คนที่เธอบอกว่ารักคนที่เธอบอกคิดถึงตอนนี้ออกแนวเพ้อ ในว่าห่วงใยเสมอในว่าใส่ใจเสมอกลับมาแสดงตัวด่วนกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งซึ้งจะพอส่งถึงกันได้ กรุณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมนะจ๊ะคนดี
สมัยนี้แบบว่าช่องทางการประกวดมันเยอะมาก คือ ถ้าเกิดใครที่มีความฝันอะไรเนี่ยก็ขอแค่ให้ทำให้ลองโอกาสแบบว่าแค่เอื้อมจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนแบบว่า ถ้าเกิดใครมีความฝันอยากให้ลองทำนะคะถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเปานี่ก็ถือว่าประกวดมา 8-9 ปีนะคะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็ เคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องแล้วคือมันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะบ้าง จนมาประกวดรายการสุดท้ายทำให้เปาได้ชนะ แล้วก็ทำให้เป็นนักร้องมีงานแบบนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะต้อง ให้ทุกๆคนอดทนค่ะ ไม่แน่ความฝันก็อาจจะตามมาค่ะ
ส่วนงานละครก็เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มกับเรตติ้งมากๆ
คุณยอดชาย ไม่ได้ผิดซะหน่อยฉันขอโทษ
เพราะสายฟ้ากับสมหวังก็ถือว่าดังระดับหนึ่งซึ่งสาวเป่าเธอก็เล่นได้น่ารักน่าหยิกแถมเพลงประกอบละครที่เธอร้องก็ฮอตฮิตติดชาร์ตปาดแซงหน้าใครต่อใครเป็นว่าเล่นเลยล่ะค่ะ
ผมหรือไม่หกจะให้มันลองสักตัน
ก็คุณขัดขวางฉัน ไม่เจอคุณยอดชาย แล้วพอคุณยอดชายเขาโทรมาหาฉันน่ะ คุณก็ตัดสายเขาทิ้งอ่ะ แบบนี้มันเรียกว่าอะไรล่ะคะ
ฉันจะแกล้งเธอทำไมฮะสมหวัง
ก็คุณอิจฉาฉัน เห็นฉันมีความรัก ตัวเองไม่มีอ่ะ ที่จริงตอนเด็กๆคือคิดว่าอาชีพนักร้องเนี่ยคือแบบคิดในใจว่ามันคงแบบไปได้นานอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาคิดอีกทีหนึ่งก็มันชีวิตมันอาจไม่แน่ไม่นอนอะไรเงี้ยค่ะก็มีความคิดว่าตอนนี้เราทำอาชีพตรงนี้ได้ เราก็อยากจะทำให้เต็มที่เก็บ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 ไว้อนาคตถ้าเกิดเราแก่ไปทำไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีแบบอาชีพเสริมเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะแบบว่า มีอาชีพสำหรับครอบครัวในพ่อแม่ให้ทำร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ ฉันและเธอ สุดท้ายก็ต้องรักกัน
ฉันรักเธอ
เธอรักฉัน เรารักกันวันนี้หัวใจฉันเป็นของเธอ
ก็ฝากแฟนคลับนะคะ แล้วก็แฟนๆทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้เปา ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้หนูตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไปร้องเพลงที่ไหนใกล้ๆ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วก็ ติดตามผลงานของหนูไปตลอดแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนัก หนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลง